สวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง soicex ด้วยนะครับตอนนี้คุณก็อยู่กับผมมาวินนะครับเมนมาโลเมนะฮะคลิปนี้จะเป็นคลิปรีวิวจอมพลังธรรมะนะครับสายจักรเนาะเป็น skill ของจอมพลังกงจักรนะครับฝ่ายธรรมะนั่นเอง ดูแล้วเป็นยังไงบ้างคุณผู้ชมรู้สึกลื่นหูลื่นตากันบ้างไหม สมคำร่ำลือที่เขากล่าวหรือเปล่าเนาะรวมถึงผมด้วยผมก็เป็นคนพูดเองแหละว่าจักรธรรมะมันเก่งอย่างนั้นเก่งอย่างนี้ ก็จริงๆก็คือได้ฟังเข้ามาอีกทีเนาะแล้วก็คิดว่าเท่าที่เห็นผ่านๆมันก็ดูเก่งจริงๆนะครับแต่ว่าวันนี้รอบเนี้ยคลิปเนี้ยนะครับก็คือได้มาเห็นกับตาเนื้อแล้วแหละแล้วก็ได้มาเล่นเองได้มาลองศึกษาแล้วก็ได้มาลองแบบ นั่งดูมันว่ามันเก่งจริงไหมมันมีจุดบอดอะไรหรือเปล่านะครับก็เท่าที่นั่งดูครึ่งชั่วโมงได้เนาะ <laughs> ครึ่งดูสักครึ่งชั่วโมงได้รู้สึกว่า คือมันขาดอย่างเดียวนะครับไอ้จักรจอมพลังธรรมะเนี่ยถ้ามันจะขาดอย่างเดียวเลยนะครับคือ damage ว่ะ damage ที่ถ้ามัน คือไม่ได้หมายความว่าจะต้อง คือหมายความว่ายังไงหมายถึงว่าผมจะหมายว่าคือแค่ damage เบาลงมันก็แค่จะฟาร์มช้าลงแต่ไม่ได้แปลว่าฟาร์มไม่ได้ นึกออกไหม คือ มีข้อเดียวนะครับเท่าที่นั่งดูครึ่งชั่วโมงเนี่ยมีข้อเดียวเลยคือ ถ้าสมมติเป็นสายฟรีหรือสายเติมน้อยสายเติมแค่แพ็คตลาดอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้ว จะเล่นจากธรรมะก็ อาจจะเห็นว่าผมหรือใครหลายๆคนบอกว่าจาก ธรรมะเก่งแต่ถ้าคุณ ไม่แบบว่าไม่ได้สามารถดัน damage ให้มันสูง ได้ขนาดนั้นก็อาจจะแค่รู้สึกแค่ว่า มันก็แค่จะฟาร์มช้าลงนิดเดียวนะครับเนาะ อ่ะเราพามาดูกันหน่อยว่า ID นี้นะครับเจ้าของเขาทำของยังไงนะครับเขาทำเซต50ทั้งตัวนะครับเขาทำเซต7นะ เซต7นะครับสีม่วงเวล50ข้างในนะครับวิญญาณก็ สารละลายนี่ถือว่าสวยเลยนะครับ ส่วนวิญญาณก็ถือว่าค่อนข้างกลางๆยังไม่ถึงกับ เยอะเนาะเพราะว่าวิญญาณมันตันที่ 3,000 นะครับอันนี้ถือว่า1ใน3แล้วกันเนาะทำได้เกือบพันนี่ถือว่าแจ่มแล้วนะครับ เขาเล่นเป็นสาย damage หมดเลยนะครับ หมายถึง option เนาะ ก็เลย damage มันก็เลยแบบล้นอยู่นะครับคุณผู้ชม เกมก็ใส่ strength ห้อยมา นิดหน่อย ชุดก็ ทำวิญญาณชุดด้วยนะครับ แต่ละลายชุดอีกนะครับ gem นะครับแหวนอะไรพวกเนี้ย สร้อย คือรีหา damage หมดเลยนะครับ damage หมดเลย โอเคแล้ว status ล่ะ โอ้ แน่นอนอย่างนี้น่าจะเป็นสาย DEX ล้วนนะครับ สาย DEX ล้วนนะครับผม เปิดจริงไม่ได้แบบนี้แน่นอนเพชรแดงฟรีมันเลยทำได้ <laughs> อันนั้นก็ค่อยว่ากันไปเนาะถ้าจะเล่นตามก็ อาจจะไม่ได้ damage ขนาดนี้นะครับถ้าเป็นสายที่ไม่ได้จะเติมเยอะหรือเติมน้อยนะครับคุณผู้ชม อันนี้ก็ต้องบอกให้รู้กัน ทั่วหน้าก่อนนะครับเรามาดู skill กันหน่อยแล้วกันนะครับว่าเขาอัพยังไง หน้าแรกบังคับอัพอยู่แล้วเนาะหน้า2 2 skill นี้อัพเต็มนะครับ แล้วก็กงจักร กงจักร อัพไอ้นี่ไป2อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าเพราะอะไร เป็นเพราะว่า อะไรอ่ะไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเพราะว่าอะไรนะ ฝ่ายก็โดด2ชั้นเนาะ โอเคไปกันต่อนะครับ นี่อันนี้เจ้าของเขาทำ skill สัตว์เลี้ยงนะครับมาบวก2นะครับ ได้ตาข่ายเนาะก็ไม่รู้ว่าตั้งใจหรือเปล่านะครับแต่ว่าได้บวก2ก็ถือว่าแจ่มอยู่นะและ skill ตาข่ายบวก2นี่ถือว่าแจ่มนะเล่นจอมพลังในต้นเกม ถ้าได้แบบนี้คือก็แจ่มนะครับ buff damage ของจอมพลังยังไงซะต้องรอเลเวล107นะครับถึงจะได้ วิชาเทฮวามาใช้นะครับหรือว่าไทเหิงอะไรเนาะ คอยไปทำตอน107เอาก็ได้นะครับ กงจักร อันเนี้ยถ้าคุณผู้ชมดูจากคลิปอื่นอาจจะได้ เห็นว่าผมแนะนำให้อัพ ทีละ skill ให้เต็ม นะครับแต่ว่าอันนี้เจ้าของ ID เขาอัพ balance ได้เนาะที่เขาอัพ balance ได้เพราะว่า damage เขาแรงนะครับ เพราะ damage เขาแรงเขาเลยสามารถอัพ balance อย่างนี้ได้นะเอาแค่ skill 104เอาไว้ เล่น PVP ปิด damage นู่นนี่นั่นเนาะ skill ที่เหลือก็เอาไว้ฟาร์มนะครับ ลงอย่างละ10 11 12มั้ยฮะอันนี้มีระยะอะไรป่ะ10 11 12เฉยเลยเพิ่งสังเกตเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าสมมติว่าจะรีอีกรอบนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเรา 72 อ่ะ เราจะได้ skill นี้มาใช้เนาะ skill โจมตี skill แรกที่เป็น skill วิชาเทฮวานะครับ เดี๋ยวก็ต้องรีมาลง skill นี้แหละนะ ดูทรงแล้วถ้าเปิด ถ้า open นะ อันนี้มันเป็น CBT อยู่เขาก็เลยน่าจะเล่นประมาณนี้แหละมั้ง อันนี้ผมอ่านใจเขาเฉยๆนะครับคุณผู้ชม อ่ะ ปกติอะผมจะไม่ค่อยรีวิว skill ทีละ skill นะ แต่ว่าอันเนี้ย ผมว่าก็ให้คุณผู้ชมดูหน่อยแล้วกันเนาะว่า skill แต่ละ skill เป็นยังไงนะครับ หน้าตาเป็นยังไงนะครับ ไอ้นี่ skill 104นะครับ ฟัน ปากงจักรไปข้างหน้าเนาะ แล้ว skill ต่อไป เป็น skill รัว ปากงจักรรัวรัวปุ๊บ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  อันนี้ก็ดีนะ จากรอบตัวคือจำได้ว่าใน PC มันไม่อลังการขนาดนี้ปะ <laughs> นะครับ ต่อไปก็ตะข่าย อันนี้น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับ ตะข่ายดัก ส่วน skill นี้เป็น skill class หนึ่ง บอกเลยว่าถ้าไทเหอแล้ว ถ้า skill นี้กลายเป็นไทเหอแล้วบอกเลยว่าอย่างโกงนะครับ ในโหมดของการฟาร์มเวลนะ คือ skill มันอยู่นานอ่ะ แล้วมอนบินใส่มันก็จะตาย ตายแน่ๆ4ตัวนะครับ skill นี้ skill สุดท้ายนะครับ ที่เขาใช้เวลเนาะเป็น skill moonwalk ครับผม มูนบัวแรงนะไปแล้วกลับปึ๊บฟับ ฟืบฟับ เป็นไง ไปแล้วกลับ แล้วก็มีอีกหนึ่ง skill ก็ใช้เวลได้เหมือนกันนะครับ คือที่เห็นว่ามันแรงขนาดนี้เพราะว่าเขาทำของ damage เนาะ มันเลย ดูดีไปหมดน่ะ คือต้องบอกว่า Ghost Mobile นะครับ ถ้าของแรง damage แรง เล่นอาชีพไหนก็ดูดีนะครับ คือคลิปนี้ผมก็ไม่รู้ว่า มันเอาเป็นความรู้สึกผมแล้วกันนะครับคุณผู้ชมผม คือปกติผมอาจจะมองแต่ละอาชีพว่ามันมีจุดเด่นยังไงจุดด้อยยังไงนะครับแต่สำหรับจากธรรมะเนี่ยผมนั่งดูมาสักครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ ผมรู้สึกว่าอย่างเดียวที่น่าเป็นห่วงคือ ถ้า damage ไม่แรงพอก็อาจจะแค่ ฟาร์มช้าลงนิดหน่อย แต่ไม่ได้แปลว่าจะฟาร์มไม่ได้เนาะ นะครับ ถ้าสมมติว่ามันต้องจำเป็นต้องไปรีลงคอนล้วนจริงๆ ผมว่าก็คงไม่ได้ลำบากขนาดนั้นเนาะถ้าเป็นสายเติมน้อยหรือว่า สายแค่เปิดตลาดอะไรเงี้ย เก็บสมุดธาตุเยอะๆ ยังไงก็ฟาร์มไหวแน่นอนนะครับ ยังไงก็ฟาร์มไหว สมแล้วล่ะที่อยู่ tier 0นะครับ จาก ธรรมะ เนาะ เอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันนะครับ เพื่อนๆคนไหนมีความคิดเห็นยังไงอะไรยังไงก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้นะครับ ส่วนตัวผมก็ยังมองว่า มันยังโกงเหมือนเดิมนะทุกคนคือผมแทบจะมอง ไม่เห็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ข้อเสียมันอ่ะ <laughs> ข้อเสียมันคืออะไรฮัลโหลทุกคน ประมาณนี้แล้วกันเนาะคุณผู้ชมถ้าหากเพื่อนๆชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับจะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากๆเลยนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับ